มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับตัวที่รอคอยมาแล้วมาแล้วถึกป่าพร้อมถึกไม้พร้อมแล้วเว้ยหมานครับคุณอ่ะสิบกิโลเลยล่ะคุณโอ้ได้หลายคือเก่าเลยดู รุ่นต่อครับช่วงบ่ายหลังกินข้าวเที่ยงเสร็จหมานบ่หมานกันรุ่นกันไปเรื่อยๆแล้วครับจนฮอดค่ำกันนะ บ่ได้เปลี่ยนหมายไปใส่ หมายเดียว ย่างหาทางไปเรื่อยๆ ติดทั้งไม้ติดทั้งปลาครับปลาตัวหนึ่ง ไม้หอยเต็มเลยมาอยู่ใต้น้ำ ต้นไม้ยลาบ ตะเพียนต้นหนึ่งตัว ไม้ผุ ต้นไม้ยลาบ เอาเอาเอา เพียนหนึ่งตัว เพียนหนึ่งกระมัง กระมังไป เดิมตัวแรกครับหลังกินข้าวเที่ยง อย่างไรปลาสูตรครับ สูตรปลาตะเพียน เป็นการรอที่เนิ่นนาน <laughs> กว่าจะมา ภาคบ่ายนี่ไม่ค่อยได้จับปลาเลยครับเนี่ย เอาหลุดซะเต้นไปเต้นมา ปลานินปลานิน เอ้ยรอโดดพุดเว่พอดีมาได้ จนที่เบิดเวลาละมือเนี่ย
ตอนนี้ตัวที่ตามแต่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับตัวที่รอคอยมาแล้วมาแล้ว ทนรอมาตั้งนานนะครับ ปลานิลไซโล โอ้ช่วงบ่ายไม่ได้จับปลา <laughs> เพิ่งจะได้เห็นนะครับปลาวันนี้ รอสองชั่วโมงแล้วครับ นี่นะครับยกยอหมายธรรมชาติ มือหมานมือบ่หมานถ้ามือบ่หมานก็ลุ่นไปเรื่อยๆบางทีก็เสียดย้อท่อพุ่นแล้วครับพอจะเห็นปลา นี่ก็เพิ่งได้จับปลาตั้งแต่ บ่ายโมงพุ่นแล้วครับอันนี้ก็บ่ายสองบ่ายสองก็กว่าแล้ว ช่วงบ่ายนี่ห่าง เสียนย้อก็ยัง บ่ท้อนะครับรุ่นต่อไปรอต่อไปจนเวลาที่เบิดพุ่นละ เพื่อได้เพิ่มกัน
ปลากระมัง
อะไรยัง
ปลากระมัง
เออมังเก็บรถ มังหนึ่งตัวครับเซียนไม่ใหญ่ติ่ง <laughs> ใหญ่ติ่ง เซียนมือเปล่ามือย่อไปใส่ล่ะ เฮ็ดทิมอีกตี เต้ว่าแต่เอาเสียเฮ็ดเสียอีกอ่ะ เห็นตักอยู่มือซ่าเลยสันดอก มือสวงแต่ ไม่ได้จับ <laughs> เสียนป่ามือเปล่าเลยครับยี่ติ่ง <laughs> ได้ป่าหลายบ่กินข้าวเที่ยงเลยมื้อนี้ ตะเพียนหนึ่งตัว โอ้ตัวนั้นบอลด้วยจุ้ย ฟังนี่ยอเบิ่งนี่นั่น ฟังเถอะฟังเถอะจุ ถึกป่าพร้อมถึกไม้พร้อมแล้วเว้ยหมานครับ เก็บป่าออก ไม่รู้ว่าถึกป่า
รู้สันรู้อยู่
เจ้หมานครับ <laughs> ไม่ท่อนหนึ่ง ปลานิลหนึ่งตัว ปลากระมังลอดตาสะบอนดินแห้ง มังมันบ่ มังกระมัง ว่าแต่ปลานิลเว้ย ดินยังแห้งเลย ดึงย้อยวบยวบเลยเว้ย มังใหญ่หนึ่งตัว ยังจุ ยังปลา ขาวแท้ ค่ายปัดสูตรนะแม่นบ่ หากบ่มีแถบ นั่นหลุดซ้ำ เอ้ยยันออกโทษทัดลาย นี่ก็ สิบหกนาฬิกาสี่โมงแลงแล้วครับ เปิดเวลาแล้วมื้อนี้ อ้อมไปไกลอยู่ครับวันนี้เข้ามาฮอดจุดยกยอ มีติ่งได้หาบกลับได้ครับเนี่ยตอนเที่ยงบ่ได้เอาปลาไปไว้นั่นเขา ค้อน ได้แบกกลับได้หามกลับ โอ้ได้แบกกลับเลยเว้ยเป็นสิบโลพุ่นน่ะ โอ้บ่ได้กินข้าวเที่ยงน้ำเขาอ่ะได้หลายได้หลาย ติ่งสิบโลขึ้นพุ่นแล้วครับได้หลาย ได้อยู่สองโลนี่ก็ได้ สองโลกว่าอยู่นี่ก็ได้เพิ่มกันเมื่อเช้านี่ก็ได้ดอกบ่ขาดห้าโล อันนี้ก็ตัวงามอยู่ นี่สองตัวโล แล้วเนี่ยติ่งแล้วได้หลาย พุ่นอ่ะสิบกิโลเลยล่ะพุ่น ว่าขึ้นมากินข้าวน้ำเขา ขึ้นทีเดียว อยู่จนแขน ตึงเปี้ยเลยแหละ <laughs> ก็สูตรตัวนี้เนาะ สูตรเจ้าก็สามตัวโล นับเลยได้ด้วยว่าปลาก็ได้แต่เพี้ยนก็ ห้าตัวโล
มันจะปะสุด
หลายอยู่ จะเพิ่มลายป่ะ โอ้พอกันไปจู้ละ เออ ได้มันสองโลอยู่จู้ก็ได้นี่ก็ได้อยู่เนี่ยสองโล
โอเค
เออ สองโลได้อยู่บ่ขาดดอกคือจู้ทอยจู้ละ
ร้อยขาดยังกล้าถามไม่เหี่ยวน้ำใส่ล่าง
ขาดดอกห้าโลยังบ่ได้ก็ได้ มือเนี่ยทั้งเช้าทั้งแรงช่วงบ่ายบ่ค่อยหมานทอช่วงเช้าเนาะ โอ้ ช่วงบ่ายก็ได้ตัวใหญ่ด้วยเนาะเอ้ใส่เสียชูชีพนี่เป็นยกย้อรอฟังคือเก่าเนาะเต้ โอ้ย่านแต่เสียเปล่าเนาะซื้อแล้วเลยต้องใส่เนาะ เพราะมันคุ้มเงินแต่ <laughs> ซื้อมาใส่พอนคุ้มเงินโอ้ได้หลายคือเก่าเลยดู ตอนบ่าย โอ้แบบนี้มีตัวอ้วน
หน่อยเหม่งได้หลาย
สี่โล โอ้เกือบสิบโลเลยเจ้านะ ทั้งเช้าทั้งบ่าย จะไปสั่งเบิ่งเด้อผมว่าบ่ขาดสิบโลขาดบ่หลายดอก ได้หลายได้หลาย
มันเทที่สิบ
อันนี้ก็ตัวงาม นี่ละเขาเรียกว่า ทุกอย่างมันต้องมีการลงทุนนะ เพราะเจ้าลงทุน
เขาก็ยังไม่อยู่แล้วเนาะ
เพราะเจ้าลงทุนเสียชูชีพปั๊บมาเล่นบ่ โอ้ป่านนี้เจ้ามัน <coughs> ตะเลือดตะเลือดเครื่องโลพวกนั้นเนี่ยอ่า ผมว่าตัวนี้ ผมว่าเกือบโลพวกนั้น นิ้วเจ้าตัวนี้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่หมานครับมือนี่ตัวน้อยหมาน เกือบสิบโลพุ่นละ หาทางที่เก่า
ต้องหามองไม่ต้องเบิ่ง มันบัดมือหลัง
โอ้ได้หลายด้วยนะ
ถ้ามองสั้นลบไปของไทยก่อนก็ได้
ได้หลายได้หลาย
ไปของไทยเบิ่งมือ
นี่ก็ได้ อันนี้มันโตงาม
ไม่ใช่หลัดแพ้ไม่ใช่หน่อยเด้อมือเนี่ย
เออแค่นี้
แค่มีติ่งพ่อม
ติงคุณนะ
ได้อยู่แปดโลของเอาละเจ็ดแปดโลอยู่
แค่ติงคุณนะ
แปดโลบ่ขาด อารัดกับกับอาน้อยนี่ได้ไล่เลี่ยกันเด้อ อารัดกับอาน้อย
นี่แหละไม่ได้ปลานิ้นหลายเท่าไหร่แล้ว
แต่ว่าของอาน้อยนี่มันมีตัวตัวละเกือบโลหลายตัวเออปานิน
เอออยู่นำกันก็ได้
ผมว่าอาน้อยเยอะชนะด้วยซ้ำ อ่า โอ้เกือบจะถือว่าหมานอยู่ดอกคนนี้ก็ได้ นี่หลักบ่ได้มาขึ้นมากินข้าวครับ ได้หลายอยู่ พวกคิดว่าเกือบสิบโลพุ่น งอกอะไม้ธรรมชาติก็ต้องรุ่นกันเบิดมือพุ่นแล้วครับได้บ่ได้ก็ต้องมาเบิ่งตอนแรงเทีเดียวเลยหมานบ่หมานก็แล้วแต่ดวงนะครับแต่ละมือวัดดวงไป ความชอบนะครับความมัก ของคนยกย้อนะครับ แต่ละมือก็รุ่นไป ยากครับที่ถือหลายๆคือรอบนั้นนี่ยาก ขนาดนี้ก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าหลายละผู้ละ ห้าหกโลยังผู้หมานก็สิบกิโล ถือว่า ยังดีนะครับมือนี้ คลิปหน้าที่ไปยกไหนเดี๋ยวไปตามรุ่นกันไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆก็กดติดตามไว้ครับ มีคลิปใหม่ๆก็จะได้เบิ่งก่อนเขาครับ จะได้บ่พลาดคลิปสนุกๆจากทั้งช่อง วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ